สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกาย แก้อาการมือชา หรือปวดคอบ่าไหล่ เสื้อการมือชาที่ไม่ใช่ carpal tunnel syndrome นะครับ แต่เป็นการมือชาที่เกิดจากพังผืดที่เกาะขอบสะบักต่างๆนะครับ อันนี้จะไม่แนะนำท่าเสริมเพิ่มเติมต่อจากคราวที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ แต่บางท่าอาจจะซ้ำนะครับขอให้พวกเราออกกำลังกายกันเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยนะครับเรามาเริ่มต้นที่ท่าที่1กันนะครับ ท่าที่1เนี่ยให้ทำมือแบบนี้นะครับ ออกไปด้านหลังเยอะๆนะครับ ออกไปด้านหลังเยอะๆ แล้วก็เอาขึ้นนะครับ ประกบขึ้นบนนะครับ แล้วไว้ด้านหลังศีรษะ ไว้ด้านหลังศีรษะนะครับ แล้วก็ออกด้านข้างด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับทำซ้ำสัก10ครั้งนะครับ อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก3ครั้งนะครับ เอาขึ้นแบบนี้นะครับ ท่านี้เนี่ยจะช่วยให้หัวไหล่เกิดปรับความสมดุลของหัวไหล่นะครับ อันที่3นะครับ ท่าต่อมานะครับ จะเป็นการยืดเส้นประสาทแขนนะครับ อันนี้เราจะยืดเส้นประสาทของนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางนะครับ โดยการทำท่าแบบนี้นะครับ แอนปลายเท้าลงแอนปลายมือลงเยอะๆนะครับ จะทำให้ประสาทของนี้จะรู้สึกตึงของ3นิ้วมือนี้นะครับทำซ้ำสัก10ครั้งนะครับทำซ้ำสัก10ครั้งนะครับ ท่าต่อมานะครับ อันนี้จะยืดเส้นประสาทของนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ ในการทำแว่นสวนกลับข้างนะครับทำแว่นแบบนี้นะครับ แล้วสวมกลับข้างขึ้นมานะครับ สวมกลับข้างขึ้นมา เราจะรู้สึกการตึงของนิ้วก้อยกับนิ้วนางทันทีนะครับทำซ้ำสัก10ครั้งนะครับ ดูนะครับ คว่ำมือก่อน แล้วค่อยๆหงายฝ่ามือนะครับ แล้วก็สวมแว่นตาเข้าไปนะครับ จะรู้สึกการตึงของนิ้วนี้กับนิ้วนี้นะครับ ท่าต่อมานะครับ แอนปลายมือขึ้นนะครับแอนปลายมือขึ้น เพื่อยืดนะครับ ยืดเอ็นในฝ่ามือนะครับ อันนี้อาจจะป้องกันอาการนิ้วล็อกได้ด้วยก็ได้นะครับทำซ้ำสัก 10-20 ครั้ง แล้วแต่ในการออกกำลังกายแต่ละครั้ง สมควรมี 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เรายืดฝ่ามือนี้แล้วนะครับ ให้กำข้อมือแบบนี้เหมือนเดิมนะครับกำข้อมือแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเขย่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือข้างนี้เป็นตัวจับเขย่านะครับ เป็นตัวจับเขย่านะครับหลังจากทำแล้วก็ตีศอกคว่ำตีศอกหงาย ตีศอกคว่ำนะครับทำนองเดียวกันกับข้างด้านนี้นะครับทำทั้ง3ทิศทางนะครับ คว่ำหงายข้างนะครับ แล้วก็ตีศอกนะครับ เสร็จแล้วเราจะทำอย่างนี้นะครับ โยกตัวสัก30ครั้งนะครับ แล้วก็ออกด้านข้าง เสร็จแล้วก็ กำ ยกแขนขึ้น 2 3 ทำสัก30ครั้งนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ โยก ตัวเยอะๆ นะครับเสร็จแล้วตีศอก อันนี้เป็นการยืดผังผืดที่ด้านหลังนะครับ เสร็จแล้วประสานมือย่อเข่าลงเล็กน้อย หายใจออก นะครับ หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก นะครับทำซ้ำสัก10ครั้ง นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ยื่นมือออกไป บีบข้อมือช้าๆนะครับบีบข้อมือช้าๆ ทำซ้ำสัก10ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วสะบัดฝ่ามือ สะบัดฝ่ามือเยอะๆ นะครับเสร็จแล้วโยกแกว่งแขนสูงๆนะครับ แกว่งแขนสูงๆนะครับ อีกท่าหนึ่งซึ่งจะช่วย ในการแก้ปวดเส้นใต้พับเข่านะครับเหนือพับเข่าบริเวณนี้ที่ทุกคนมักมีอาการปวดเวลานั่งยองๆไม่ได้นะครับ ให้ทำท่านี้นะครับ ทำสลับไปมาสัก20ครั้งนะครับทำทุกวันทุกวัน อาการที่นั่งยองๆไม่ได้จะดีขึ้นนะครับแต่ถ้ามีอาการปวดเข่าห้ามทำนะครับ ถ้ามีอาการปวดเข่าห้ามทำ หรือมีอาการข้อเข่าเสื่อมก็ห้ามทำนะครับ ครับที่นี่ สวนสุขภาพโรงพยาบาลแม่และเด็ก นะครับปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพดีครับสวัสดีครับ